สวัสดีจิโก ใส่ท่อคอยใหญ่แล้ว เมื่อก่อนเนี้ยเราจะต้อง ลองบูทเนาะแต่ตอนนี้ครับ มาช้าแต่มานะ พักเท้าหลบคอท่อบิ๊กบิ๊ก เนี่ย แบบเฮงสุพรรณคือตรงเนี้ย ก็สูงกว่าเลยเห็นป่ะแล้วก็ไม่ต้องลองบูทครับรองรับคอท่อใหญ่ๆเลยเนี่ย นี่ อันนี้ไม่ใช่งานที่มันเป็นเอาพักเท้าเดิมไปแก้เป็นงานที่ขึ้นรูปใหม่ทั้งตัวเลยครับ แล้วก็มีจุดดามอย่างเงี้ย ถึงจะโค้งใหญ่แต่ก็ ดามเพื่อความแข็งแรงนะครับแล้วก็ดูงานเนี่ย แผ่นเนี้ย จะไม่ใช่แผ่นต่อเห็นป่ะ จะเป็นแผ่นปั๊มเข้ารูปเลยแล้วก็มาอาร์คตรงนี้ นะครับ ก็จะได้เรื่องของ ความแข็งแรง แล้วก็ทรงแล้วก็ท่อ ไม่ติดขึ้นไปรัดแข็งอันนี้จัดมาให้แล้วครับสำหรับ สายคอท่อใหญ่นี่ แล้วก็งานสีนะเป็นงานเขาได้โค้ดแบบนี้เลย นี่ ให้ดูก่อนเลย นะครับ มี เย็บกันการอ่อนทุกจุด นะ เพื่อรถที่เท่ของท่านแล้วก็เพื่อท่อกับฝาแข็งที่ไม่เป็นรอย ของมันต้องมีจิโก